เรามีเก็บเงินปลายทางค่ะ ถ้ากลัวในเรื่องของการถูกโกงหรืออะไรก็เข้ามาดูเราก่อนติดตามเราก่อนได้นะคะ แล้วก็มั่นใจก็ค่อยสั่งหรือจะมาที่หน้าร้านเลยก็ได้ อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ สีดำก็จะเป็นดำแบบดำเข้มเลยนะคะ แล้วก็สีนี้ก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลทองนะคะ เป็นทรงผมแบบคือใส่เล่นดนตรีใส่เที่ยวใส่ร้องเพลงใส่อะไรได้หมดเลย ใส่ทำกิจกรรมได้หมดเลยค่ะ หรือบางคนอยากจะเป็นลุคนี้ไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้นะ คือมันก็จะแลดูแบบเซ็กซี่นะขนาดพี่ป๊อปเปิ้ลใส่แบบเป็นคนที่แบบว่าหน้าตาก็เวลาเราแบบอยู่ธรรมดาหน้าตาเราก็จะดูคมๆเข้มๆหน่อย แต่พอเรามาใส่แบบนี้ก็จะแลดูเป็น ลูกชายบอกว่าเหมือนใครนะเหมือนชาวต่างชาติเหรอเหมือนฝรั่งเงี้ยเหรอลูก ดูเซ็กซี่ Hello madam <laughs> Hello Hello
มาดามก็มานี่
มาดามก็มานี่ลูกชายแซวอันนี้สีดำนะคะใครอยากได้